card game ที่เชื่อมต่อกับโลกต่างมิติ ได้จับคู่เป็น buddy กับ monster ที่ออกมาจากการ์ด และร่วมกันฟาดฟันอุปสรรคด้วยพลังแห่งความกล้าและมิตรภาพ ชื่อนั้นก็คือ บัดดี้ไฟ
ริวเอนจิทาสุคุ แค่แก แค่แกคนเดียวเท่านั้น
ทางนั้นมารับแล้วนะวูฟ
คนคนเดียวที่ริวเอนจิทาสุคุยอมรับว่าเป็นคู่แข่งของตัวเองอยู่ที่โรงเรียนไอโบกาคุเอ็นแห่งนี้
ถ้าจัดการเจ้าคู่แข่งนั่นได้ทาสุคุก็จะโผล่หัวออกมา แล้วเจ้านั่นมาเป็นใคร
มิคาโดะกาโอ
เฮ้ย เราเองก็ต้องเอาจริงเต็มที่แล้วก็ทำให้เจ้ากาโอนั่น ยอมแพ้ให้ได้เลย โอ้ยมันเจ็บนะเอา เอาเอามันในอีเกิล งั้นก็แปลว่าอารากามิโรกะ รุ่นพี่ เออรุ่นพี่อารากามิ มีธุระอะไรกับ fighter อันดับสองของระดับชั้นป หก อย่างผมเหรอครับ
นายนะ รู้จักกับมิคาโดกาโอที่เป็นคู่แข่งของริวเอนจิทาสุคุงั้นสินะ
รู้จักใช่ไหมเจ้าเสื้อยืดแมว
เจ้านี่มันเสือต่างหากเออ ทำไมแม้แต่รุ่นพี่อารากามิ ก็ถามหากาโอล่ะครับ
ร่ายโล่แห่งมังกรเขียว
คิดจะทำอะไรเนี่ย
นั่นสินะ ว่าแต่ไอ้นั่นมันคืออะไร
โล่แห่งมังกรเขียว
เอ้ย
กาโอคุง
เหรอก็คิริ
ทำอะไรอยู่เหรอ
เออเออเออเปล่า
นี่นี่ บาคุจังบอกว่าจัดเด็กที่สุดยอดได้แล้วล่ะ
เฮ้ย
ใส่กาแกนทัวร์พานิเชอร์กับดรัมบังเกอร์ดราก้อนสี่ใบ แล้วก็มีพายบังเกอร์ดราก้อน กับหมัดเหล็กดราโกนัคเคิลเพิ่มเข้าไปจนตอนนี้มันกลายเป็น deck สุดแกร่งที่เน้นการโจมตีเป็นหลัก
สุดยอดงั้นฉันขอลองใช้เลยแล้วกันนะ
ไม่ได้ deck เนี่ยยังมีช่องโหว่เยอะมือใหม่ใช้มันได้ไม่เต็มที่หรอก
เฮ้ยอะไรเนี่ยงั้นฉันไม่แบ่งเข้ากล่องให้จริงๆด้วย
เข้ากล่องเหรอ
ตอนการจู่โจมของอารากามิโรกะ เฮ้ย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 
เฮ้ยเบาๆ
โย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 
เทสยะนายตั้งใจฝึกหน่อยสิ
โยโยมันเผลอตัวไปน่ะโย
นายเนี่ยไม่ไหวเลยนะ ถ้าไม่ตั้งใจเดี๋ยวก็ได้เจ็บตัวหรอก
เข้าใจแล้วโย
ทำไมกาโอคุงถึงไปนั่งคุมซ้อมล่ะ
ก็หมอนั่นใช้วิชาไอคิจูจุสึของสำนักมิคาโดะจนชนะเลิศทั่วประเทศมาตั้งสามสมัยซ้อน
เฮ้ย ในทัวร์นาเมนต์ของผู้ใหญ่นั่นเหรอ
แล้วหมอนั่นก็มีประสบการณ์ทางยูโดก็เลยโดนใช้ให้เป็นครูฝึก
ยอดเลย
นี่ลูกพี่
อ๋อ
ดูเหมือนว่าพี่อารากามิจะมีธุระกับนายนะ
แหมโนบรุมาสายแบบนี้ใจกล้าจังเลยนะโย่
เกะกะจริง
เกะกะจริง
ไอ้หมอนั่น
ใครอะ
มีนกมาด้วยอะ
นี่เป็นคาบเรียนของระดับประถมนะครับรุ่นพี่อารากามิ
นายไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรหรอกโย่
อารากามิเหรอ
fighter อันดับหนึ่งของระดับชั้นม สอง อารากามิโรกะ
เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
งี้นี่เอง คู่แข่งคนเดียวที่ริวเอนจิทาสุคุยอมรับก็คือนายอยังงั้น
มีธุระอะไรกับผมครับ
คู่แข่งของริวเอนจิทาสุคุตอนพักเที่ยงนายมาดวลกับฉันที่สนามประลอง
ที่สนามประลอง
แล้วทำไมผมถึงต้องสู้กับรุ่นพี่ด้วยมิทราบ
ฉันเคยบอกนายที่ร้านแคสเซิลแล้วไง ลูกผู้ชายน่ะมีเหตุผลที่จะต้องโค่นศัตรูตรงหน้ากันทั้งนั้น
ถ้างั้นก็ช่วยเรียกชื่อผมให้มันถูกๆหน่อย
ฉันไม่จำเป็นจะต้องเรียกชื่อนายเรียกว่าคู่แข่งของริวเอนจิทาสุคุก็พอแล้ว
ก็พอแล้ว
กะไว้แล้วเชียวรุ่นพี่ไม่ได้สนใจผมเลยสักนิดเป้าหมายที่แท้จริงคือการสู้กับรุ่นพี่ทาสุคุเขาสิท่าถ้างั้นผมก็ไม่รับคำท้าหรอก
ถ้าอย่างนั้นโย
เทเซียฉันเพิ่งจะเคยเห็นคนได้เหยียบเปลือกกล้วยและลื่นลงเป็นครั้งแรกนี่แหละ
สุดยอดเลยรุ่นพี่อารากามิก้นจำเบาได้งดงามมาก entertainer
ฮะ
บัดดี้ของแอสโมไดงั้นเหรอนายน่ะ กล้าดียังไงมาทำให้อารากามิโรกะคนนี้ต้องอับอาย
ตอนพักเที่ยงที่สนามประลองใช่ไหมล่ะโอเคตกลงตามนั้นเลย
No!
กาโอคุงปล่อยไปแบบนี้จะดีเหรอ
สรุปแล้วก็คือเรากำลังตรวจสอบสาเหตุการระเบิดของดาวเทียมอยู่นะ
แล้วพลังของวูฟมันคือ Future Force เหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าการที่หมอนั่นมาขโมยโฟตอนเมทัลไปแปลว่าคงอยากเพิ่มจำนวนคนที่ใช้พลังแบบเดียวกัน ไม่แน่อาจจะเป็นพวกเด็กหนุ่มที่มีความสามารถในการเล่นบัดดี้ไฟ
ถ้าอย่างนั้นเป้าหมายแรกที่หมอนั่นจะลงมือก็คือโรงเรียนไอโบกาคุเอ็นสินะครับ
บัดดี้ไฟท์ Raise the flag Magic World
Raise the flag Danger World
นักสู้อารากามิเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
Charge and Roll Buddy Call Call Armor Knight Eagle ไปช่องกลาง
นักสู้อารากามิได้ buddy gift พลังชีวิตเลยเพิ่มเป็น สิบเอ็ด หน่วย
ตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอโย
จงออกมาจากความมืดเทพปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งโลก Armor Knight Call Armor Knight Demon ไปยังช่องขวา กินอีเกิลไปซะ เดมอน
เล มอน
ใช้ buddy ของตัวเองเป็นเครื่องสังเวยให้เดมอนเหรอ
Power เก้าพัน กับ Defense แปดพัน เหรอ ใน deck ของเทสึยะไม่มีการ์ดใบไหนที่โค่นเจ้านี่ได้เลย สวมใส่หอกทลายภูผา ไปเลยเดมอน Trident Cannon
The Move It
เป็นการโจมตีที่รุนแรงมาก พลังชีวิตของนักสู้เทสึยะเหลือเจ็ดหน่วย แถมการ์ดของ Magic World ก็ยังแพ้ทาง monster ที่พลังสูงๆอีกด้วยค่ะ
ไม่สมเป็นเจ้าเลยนะทำไมถึงปฏิเสธคำท้าของรุ่นพี่คนนั้นไปซะล่ะ
พอดีมันนึกถึงเรื่องที่ไม่ค่อยดี
ฮะ
ชัยชนะคือทุกสิ่ง สมัยก่อนฉันก็เคยคิดแบบนั้น ตอนแรกฉันฝึกวิชาไอคิจูจุสึเพราะว่ามันสนุกแต่ต่อมา พอฉันแข็งแกร่งขึ้น มันก็ไม่อยากแพ้เอาไม่สิในหัวมันเอาแต่คิดว่าอยากจะชนะอยู่อย่างเดียวเท่านั้น งั้นขอลองท่านั้นหน่อยแล้วกัน เฮ้ย
เมื่อกี้มันท่าทุ่มพิฆาตของสำนักมิคาโดะ
อย่าร้องไห้สิได้แพ้เพราะอ่อนแอเองเนาะ
นี่เธอไม่เป็นไรนะ แย่ละแบบนี้กระดูกอาจจะหักก็ได้
อ๋อ
รีบพาไปห้องพยาบาลก่อนแล้ว
วิป่าเถื่อนจังเลยคนอะไร
อะไรหรือเปล่า
ยังโหด
จริงๆเลยทำแบบ
นี้เหรอเนี่ย
แรงไป
นิสัยไม่ดี
ป่าเถื่อนเกินไป
มันจำเป็นต้องใช้ถ้าอันตรายแบบนั้นด้วยเหรอ
ฉันก็แค่ อยากจะชนะเท่านั้นเอง ไม่เคยคิดถึงอีกฝ่าย ในใจคิดถึงแต่เรื่องจะชนะอยู่อย่างเดียว พอรู้ตัวอีกทีฉันก็เหลือตัวคนเดียวแล้ว
กาโอ
รุ่นพี่อารากามิเหมือนกับตัวฉันสมัยก่อนเลย
โอ้ไอ้นี่มันนักสู้เทสยะคอเดสเมทัลแห่งโลกมันวอลเลฟอออกมาสองใบพร้อมกันเลยค่ะ
เมื่อการ์ดสองใบใช้การ link attack โจมตีไปพร้อมกันพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นเดมอนที่มี defense แปดพัน ก็ทนไม่ไหวหรอกนะโย
มีวิธีแบบนี้ด้วยเหรอ แบบนี้ก็สามารถจัดการอเมไนเดมอนที่มี defense แปดพัน ได้แล้วค่ะ
ช่องขวา
สวมใส่หอกทลายภูผา
รู้แล้วนี่ไงเป้าหมายของรุ่นพี่อารากามิเทสยะไม่ได้นะนั่นมันกับดัก
เดี๋ยวกาโอ
link attack ใส่ Armor Knight Demon
ฟังเพลง death metal ของพวกเราซะ
เพราะมันเป็นอะไรที่สุดยอด
เย้ยนี่แน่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 
ร้อย รวมพลังต่อสู้
โอ้
link attack ของพวกเรา
ไม่ได้ผล
ลาละนะ
Brother
The Movement
รวมพลังต่อสู้เป็นการ์ดที่ใช้ได้เวลาที่มีการ์ดอาวุธสวมใส่อยู่เท่านั้น
ก็เลยใช้การ์ดอาวุธตั้งแต่ turn แรกสินะคะ แกร่งมากรุ่นพี่อารากามิ
Draw
เอาล่ะ turn ที่สองของนักสู้อารากามิ จะได้เห็นพลังที่ต่างชั้นกันเหมือนใน turn แรกอีกหรือเปล่า
ขอ เรียกอาร์เมอร์ไนท์อีเกิลไปช่องซ้าย
เอ๊ะ มีการ์ดไซส์สามอย่างเดมอนอยู่แล้ว ยัง call monster มาได้อีกเหรอเนี่ย
อาร์เมอร์ไนท์อีเกิลน่ะเป็น monster size ศูนย์นะ ในคาบเรียนเขาก็สอนแล้วนี่นา
เฮ้ย ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
รับไปซะไทรเดนแคนนอน
ไร โล่แห่งโซโลมอนโย่
ยังไม่หมดซะหน่อย
รับไปอีกรอบไทรเดนแคนนอน
เดมอน
ไม่เห็นเหมือนเธอที่แล้วเลย
เขามีกฎว่าฝ่ายที่เริ่มก่อนโจมตีได้แค่ครั้งเดียวไงเล่า
อย่างนั้นเหรอเนี่ย
โถ่เอ้ยนักสู้เทสยะ ไม่รู้หรอกเหรอเนี่ยว่าอาร์เมอร์ไนท์เดมอนสามารถโจมตีได้สองครั้ง แข็งแกร่ง พลังชีวิตสี่หน่วยแถมอีเกิลก็โจมตีซ้ำอีก
อ้า
Final Phase ไร ริวบังเกอร์
เออไร Quick Summon call เบลิสไปที่ช่องกลาง
เปล่าประโยชน์นะ
ฉันรับเอาไว้เอง
ริวบังเกอร์นะถึงมี monster ขวางอยู่ก็จะทะลวงเข้าไป
เบลิส
อยากจะต่อยมันชะมัด
ใช่แล้วค่ะดริวบังเกอร์มีผลเหมือน skill Penetrate ถึงจะมี monster อยู่ช่องกลาง ก็ยังทำความเสียหายสี่หน่วยให้กับ fighter ได้
Game end Winner อารากามิโรกะ
สุดยอด
สุดยอดเลย รุ่นพี่เป็นการต่อสู้ที่ยอดมาก
นายน่ะแพ้ฉันแล้ว รีบๆไสหัวไปซะ
อ๋อ
บัดดี้ของแอสโมได
บัดดี้ของแอสโมได
หมอนั่นคือเพื่อนของผม ชื่อคุโรดาเคทัศยะ
ว่าไงนะ คู่แข่งของเรวเอนจิทาสุคุเหรอ
รุ่นพี่อารากามิ อย่างน้อยๆก็ช่วยจำชื่อของคนที่สู้ด้วยหน่อยเถอะนะครับ
บัดดี้ของแอสโมไดแค่นี้ก็เกินพอละ
เกินพอแล้ว
ว่าไงนะ
ไม่สิ ลืมชื่อเมื่อกี้ไปเลย หมอนี่ก็คือเหยื่อ เหยื่อที่ใช้เรียกนายออกมาไงล่ะ
เป็นเหยื่อเหรอโย
อย่าร้องนะเทสยะ การเต้นจะออกมาได้ดีมันต้องใช้รอยยิ้มนะ
ใช้เปลวไฟส่องสว่างท่ามกลางความมืดเป็นแสงสว่างส่องประกายในหัวใจของผู้คน ลูกพี่เจ้าสุริยันปรากฏกายแล้ว อารากามิโรกะเดี๋ยวต้องมาดวลกับฉัน
<laughs> ก็เอาสิ เลิกเรียนแล้วมาเจอกันที่นี่
ผมจะทำให้รุ่นพี่ได้รู้จักกับบัดดี้ไฟท์ของจริงเอง ขอร้องละให้ฉันใช้ deck นั่นเถอะนะ
ไม่ได้หรอก บอกแล้วไงว่ามือใหม่อย่างนายน่ะ ใช้ deck นี้ไม่ไหวหรอก
แต่ตอนนี้ฉันคือลูกพี่เจ้าสุริยันนะ จะถอยไม่ได้อีกแล้ว
อะไรของนายเนี่ย
ฉันต้องเปล่งประกายให้เหมือนดวงอาทิตย์ แล้วปกป้องพวกพ้องเอาไว้ให้ได้ ฉันจำเป็นต้องใช้ deck นี่นะ
นี่
ขอร้องละบาคุ
เข้าใจแล้ว
ขอบใจนายมากนะ ไปลุยกันดรัม
โอ้
เมื่อกี้ดูอย่างกับไม่ใช่กาโอคุงคนเดิมเลย
แต่ว่า deck นั่นแข็งแกร่งมากใช่ไหมครับ
จะแกร่งก็ต่อเมื่อได้ใช้อย่างชำนาญ deck นั่นเป็นเหมือนดาบสองคม ถ้าใช้ผิดทางแล้วก็จบเลย ถ้าใช้ได้คล่องแคล่วตั้งแต่แรกก็ต้องเรียกว่าอัจฉริยะแล้วล่ะ
ลำดับต่อไปที่สนามประลองแห่งนี้จะมีการดวลกันระหว่างนักสู้อารากามิโลกะ และนักสู้มิคาโดกาโอค่ะ
กาโอคุงเหรอ
อะยูเอ็นจิทาสุคุ นี่ พี่กาโอกำลังจะแข่งบัดดี้ไฟท์แล้วนะ
แข่งเหรอ
เด็กป หก ที่บังเอิญเอาชนะท่านริวเอนจิทาสุคุและคุโรดาเคเทสึยะมาได้นักสู้มิคาโดกาโอและเหมือนเขาจะได้ใจก็เลยไปขอท้าดวลกับ fighter อันดับหนึ่งของชั้นม สอง อย่างนักสู้อารากามิโรกะเพื่อมาดวลกันให้รู้ผลแพ้ชนะค่ะพี่กาโอสู้เขานะคะ
กาโอช่วยแก้แค้นให้ฉันด้วยนะโย
<laughs> มิคาโดกาโอเป็นแค่ fighter ดวงดีที่เพิ่งเริ่มเล่นบัดดี้ไฟท์มาได้ไม่นานนี่นะ
ท่านผู้นั้นบอกไว้ว่าถ้าให้อารากามิได้อาละวาดให้เต็มที่ก็น่าจะอารมณ์เย็นลงได้นิดหน่อย
นี่คือ deck Dragon Blast Fury Special Luminize ออกมาแล้วมังกรของฉัน
ว้าวโอ้โห เจ๋งไปเลย
ฉันจะขยี้นายทิ้งด้วยหอกแห่งอัคคีลูมิไนซ์ คาลามิตี้บลัด
การลูมิไนซ์นั่น
แล้วพวกแกจะต้องเสียใจทีหลัง Dark Luminize Forging Blood
บัดดี้ ไฟ
ไป
ไปเลย
Raise the flag
Dragon World
เฮ้ย
Danger World
พวกเราจะได้เห็น deck Armor Knight ที่มีพลังทำลายล้างมหาศาลกันอีกครั้งหรือไม่ นักสู้อารากามิเป็นฝ่ายเริ่มก่อนค่ะ
Charge and Draw Call Armor Knight Ogre ไปยังช่องกลาง
โอเกอร์
Call ไปช่องกลางอ๋อ จงกลืนกินโอเกอร์แล้วออกมาจากความมืดซะเดมอน
เดมอน
เดมอน
monster ที่แกร่งที่สุดในโลกของ Armor Knight โผล่มาอีกแล้ว call Armor Knight Demon ที่มีไซส์สามลงสู่สนามแล้วค่ะ ให้กิน monster ของตัวเองด้วยอ่ะ monster ตัวนั้นอีกแล้ว
Trident Cannon
เอเดมอน
The Movement
มาแล้วค่ะ การโจมตีสาม critical ถ้านักสู้กาโอไม่สามารถจัดการ Armor Knight Demon ได้ภายใน turn นี้ ใน turn ต่อไปก็จะโดนโจมตีสองครั้งซ้อนเลยนะคะ
นี่กาโอเจ้าไงดี
เออ
เหมือนกำลังคิดอะไรอยู่เลย นี่หรือว่าจะไม่รู้วิธีใช้ deck ใหม่อะ
ฉันถึงได้ห้ามไงเล่า งี่เง่าไม่ยอมฟังที่ฉันเตือนบ้างเลย รีบๆรอการ์ดได้แล้วนี่คิดจะให้คอยไปถึงไหน
ดวงคงจะหมดเกลี้ยงแล้วสินะเจ้าคนพึ่งดวง
Draw โย Charge and draw พอทสันเรเปียดราก้อนไปช่องขวา เอาไพบังเกอร์ดราก้อนไปช่องซ้าย สวมใส่มัดเล็กดราก้อนนักเข้า
จะใช้กาโอ formation ตั้งแต่ turn แรกเลยเหรอ
แต่เจ้าเดมอนน่ะมันแกร่งมากเลยนะ
บุกมาโดยเปิดช่องกลางไว้งั้น แต่ว่าแค่นี้ยังน้อยไปที่จะจัดการเดมอนนะ
ไรบังเกอร์โจมตีใส่เดมอน
เดมอน
Power ของไพรบังเกอร์คือ สี่พัน ส่วน Defense ของ Armor Knight Demon ก็คือ แปดพัน โจมตีไม่เข้าแน่นอน หรือว่านักสู้กาโอจะวางแผนบางอย่างไว้กันแน่
ไรดราโกเอเนจี
ดราโกเอเนจีที่เพิ่ม power ของ monster ขึ้น สามพัน งั้นเหรอ
น่าเสียดายแต่ถึงใช้แล้วก็ยังโจมตี Armor Knight Demon ที่มี Defense แปดพัน ไม่เข้าอยู่ดีค่ะ
ไร ดราโกเอเนจี
ว่าไงนะ ดราโกเอเนจีติดกันสองใบเลยเหรอ
เดมอน
ด้วยการร่ายดราโกเอเนจีสองใบเลยจัดการ Armor Knight Demon ได้สำเร็จยิ่งกว่านั้นไพรบังเกอร์ดราก้อนยังมี skill Penetrate ด้วยทำให้โจมตีทะลุไปถึง fighter ได้ค่ะ
โอ้
ลุยเลยเทาซัน
เฮ้ย
โย
นักสู้กาโอเร่งโจมตีต่อเนื่องค่ะแค่ turn เดียวพลังชีวิตของรุ่นพี่อารากามิก็เหลือแค่สี่สุดยอด
และไม่ใช่แค่นั้นนะ
ถ้าใช้ดราโกนัคเคิลสร้างความเสียหายให้คู่แข่งได้ ก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่ง gauge
ก็แปลว่า
Final Phase ไร ไม่ตาย กาแกนทัวพันนิช
มิคาโดกาโอ
ฉันจะไม่มีวันลืม
Game end winner มิคาโดกาโอ
ออส ขอบคุณที่ช่วยชี้แนะครับ
นี่แหละลูกพี่เจ้าสุริยันเท่ระเบิดเพิ่งจะ turn แรกเองใช่ไหมเนี่ย
เจ้ากาโอจัดการระดับหนึ่งของระดับชั้นม สอง ได้อยู่หมัดภายใน turn เดียวเลยล่ะโย่
ไม่อยากเชื่อว่าจะชนะรุ่นพี่อารากามิคนนั้นได้
กาโอคุง สไตล์การต่อสู้แบบนั้น ไม่เหมาะกับนายเลยนะ
กาโอขอบใจมากเลยนะที่ช่วยแก้แค้นให้ฉัน
แก้แค้นเหรออ๋อ รุ่นพี่อารากามิล่ะอ๋อ
กาโอเล่นไม่ให้ข้าได้ออกโรงเลยเหรอเนี่ยจะอ้าว
รุ่นพี่อารากามิรุ่นพี่อารากามิอยู่ที่ไหนครับ รุ่นพี่หายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย บ้าเอ้ย
มีอะไรกันเหรอมิคาโดะคุง
ฮะ รุ่นพี่อารากามิล่ะ
โอ้ดูเหมือนเขาจะลาออกไปแล้วล่ะ
ฮะ
เกียรติยศของเขาไม่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้ได้
เมื่อกี้ ในหัวของผมคิดแค่จะเอาชนะรุ่นพี่อารากามิอย่างเดียว แค่แข็งแกร่ง แค่ชนะอย่างเดียวมันไม่พอทั้งๆที่รู้อยู่เต็มอก ผมแค่ อยากจะให้รุ่นพี่อารากามิที่เหมือนกับตัวผมเมื่อก่อนได้ตาสว่างขึ้นมาเท่านั้นเองนะ
ถ้างั้นแค่ไปขอคืนดีแล้วเป็นเพื่อนกันก็พอแล้วนี่
เป็นเพื่อนเหรอ แต่ว่าคงไม่ทัน
ในโลกนี้มันไม่มีคำว่าสายเกินไปหรอกไว้คราวหน้าที่ได้สู้กับเขามันจะต้องเป็นการต่อสู้ที่ดีมากแน่
ๆคุณครู ผมตัดสินใจแล้วครับถ้าได้บัดดี้ไฟกันอีกผมกับรุ่นพี่จะต้องเป็นเพื่อนกันได้แน่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่อารากามิหรือว่าใครก็ตาม
<laughs> แบบนั้นก็ดีนะสิ แต่ก็อาจจะมีที่ล้มเหลวบ้างแต่นั่นไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรสิ่งสำคัญคือการยอมรับความล้มเหลวของตัวเอง
ครับ
เราจะไม่ล้มเหลวอีก คราวหน้าจะต้องจับวูฟให้ได้